ก่อนที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องในค่ำคืนนี้ หลายคนรวมทั้งตัวพ่อเองก็เอ๊ะสงสัยชื่อนักบุญนะครับของผู้ที่เสียชีวิต ก็ไปดูนะครับสอบถามจากลูกนะครับว่าตกลงพ่อนักบุญอะไรนะครับ ก็เป็นนักบุญยอห์นแล้วก็มีเอิร์ธข้างหลังด้วยนะครับ อันนี้เป็นชื่อของนักบุญยอห์นเอิร์ธองค์นี้ นักบุญยอห์นในในพระศาสนจักรมีเยอะนะครับ มีเยอะที่เรารู้จัก ยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร ยอห์นแห่งไม้กางเขน ยอห์นบัพติสตา แล้วก็อีกหลายๆยอห์นนะครับ นี่ก็เป็นยอห์นเอิร์กก็เป็นนักบุญที่ชื่อยอห์นเหมือนกัน แต่เป็นคนละคนกันนะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาฉลองนะครับ ประวัตินักย่อๆนะครับ ที่พ่อไปดูมาก็คือว่านักบุญเป็นผู้ที่มีจิตใจเต็มด้วยความรักนะครับ เป็นนักปราชญ์ เป็นธรรมทูตของความศรัทธาต่อดวงพระทัยของพระเยซูเจ้า เป็นผู้ที่ปฏิรูปชีวิตนักบวช เป็นต้นในศตวรรษที่ สิบหก นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าท่านได้ตั้งองค์กร องค์กรหนึ่งที่พวกเรารู้จักดีนะครับ องค์กรนั้นชื่อองค์กรศรีชุมพบาล เรารู้จักไหมครับ ในประเทศไทยเราก็มีนะ ศรีชุมพบาลที่ ที่เขามีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อช่วยเหลือผู้หญิง ผู้หญิงที่ไป ไปอะไร ไปขายนะ แล้วก็บางทีก็ถูกจับมา แล้วก็มาที่บ้านเนี้ย เพื่อที่จะมาสอนอาชีพ มารักษาจิตใจมาอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็กลับออกไปสู่สังคมใหม่ ไปทำงาน ไปทำอะไรที่ถูกต้องนะครับ ในประเทศไทยเราก็มีนะ อะไรนี่เป็นประวัติย่อนะครับ พ่อไม่เล่ามากนะ เดี๋ยวจะยืดยาวนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้จริงๆ นั่นก็คือว่า ถ้าจะถามว่าพวกเราแต่ละคนต้องการอะไรในชีวิตของเรา ต้องการอะไรครับ หลายคนตั้งตัวไม่ผิดนะว่าพ่อจะถาม ปกติพ่อก็จะถามอย่างนี้แหละนะครับ เวลาอยู่ในวัดก็เหมือนกันนะครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้เราหลับตานะครับ เพราะหลับตาเดี๋ยวจะไปอิสราเอล แล้วก็จะไปไหนอีกเยอะแยะนะ เอาแหละ เราต้องการความต้องการในชีวิตของเราเนี่ย พ่อเชื่อว่ามีเยอะนะครับ เราคงไม่ได้ต้องบอกว่า เอ๊ะ ฉันต้องการเงินแล้วจบ ไม่เชื่อนะครับ ใครที่บอกว่าต้องการเงินอย่างเดียวแล้วจบ มองหน้าพ่อนะครับ ไม่ต้องเหลือบตาบนนะครับ เดี๋ยวจะเบ้ปากแล้วจะไปกันใหญ่นะ นั้นเวลาที่ เราต้องการอะไรก็ตาม แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่า เอ๊ะ นั่นน่ะ คือ คือความสำคัญ มันจำเป็น ฉันอยากได้ ฉันอยากมี ฉันเลยต้องการอย่างนั้น หลายคนอาจจะบอกให้ฉันต้องการเงิน แต่มันก็ไม่ใช่เงินอย่างเดียว ใช่ไหม ฉันอยากได้เงิน อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ชีวิตที่มีความสุข อยากได้สุขภาพที่ดี อยากได้เพื่อนบ้านที่ดี อยากได้อีกหลายๆอย่าง อยากได้การงาน อยากได้อะไรที่ทำให้ชีวิตเราเรียกว่าพร้อมสมบูรณ์แบบ แต่ในความเป็นจริงชีวิตเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่สามารถมีอย่างที่เราต้องการได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายคนรวยมีเงิน แต่สุขภาพไม่ดี หลายคนสุขภาพดีแข็งแรงอายุยืน เก้าสิบ ร้อย ไม่มีตังค์ มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราจึงไม่สมบูรณ์สักทีนึง อยากได้นู่น อยากได้นี่ แต่มันก็ได้แค่บางส่วน ได้แค่บางสิ่ง แล้วก็ขาดอีกบางสิ่ง ขาดอีกบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่า แหม มัน มันยังไม่เติมเต็ม มันยังไม่เพียงพอกับความต้องการของเรา นี่คือความจริงของชีวิตที่เราต้องยอมรับนะ ไม่ใช่บอกว่า ไอ้ฉันมีอย่างนี้ พอไม่มีอีกอย่างหนึ่ง โอ๊ย รับไม่ได้ รับไม่ได้ นะ มีตังค์ มีเงิน มีทอง มีบ้านที่ดี สุขภาพไม่ดี โอ๊ย ฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ เพราะว่าไม่ดี ถ้าเราจะคิดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตเรามีอะไรก็ตาม ให้เรายอมรับมัน นะ ยอมรับมัน มีเงินเท่านี้ ไม่ได้รวยอะไร มีแค่พอกินพอใช้ หรือบางครั้งบางวันอดบ้าง ก็ต้องยอมรับมัน มีบ้าน บ้านเราอาจจะไม่ใช่บ้านตึกรามใหญ่โต สามชั้น สี่ชั้น ห้องนอนติดแอร์ อาจจะเป็นบ้านแค่มุงหลังคา มีพัดลมเปิดให้เรา มีมุ้งกางกันยุงกัดหน่อย ต้องยอมรับมัน มีอาชีพการงาน อาจจะไม่ได้เงินเดือนสูงมากมายอะไร แต่ถ้าเราทำแล้วมีความสุขกับงานที่เราทำ ก็ยอมรับมัน รวมทั้งอื่นๆที่เกิดขึ้นและเป็นจริงในชีวิตของเรา ถ้าเราสามารถที่จะยอมรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เขาบอกว่าต่อให้เรายากจนแสนเข็ญขนาดไหนก็ตาม เราก็จะมีความสุข ต่อให้เรารู้สึกว่าฉันสุขภาพไม่ค่อยดี สามวันดี สี่วันป่วย ห้าวันไอคอกแคกคอกแคก ฉันก็มีความสุข เพราะนั่นคือชีวิตฉัน เพราะนั่นคือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับตัวฉัน ดังนั้นในการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ของเรานั้น มันจึงเป็นการมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะยอมรับในหลายสิ่งหลายอย่างที่มีและเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราลองดูคนที่ ที่ ที่ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมี หรือไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองขาด ชีวิตเขาสิ่งที่จะพบก็คือความทุกข์ นั้นเมื่อ เมื่อชีวิตมีความทุกข์ ถามว่าอยู่บนโลกสบายไหม ไม่สบาย ไม่สบาย ไม่ค่อยอยากอยู่ อยู่ไปก็เหมือนชีวิตไร้ค่า อยู่ไปก็เหมือนชีวิตไม่มีอะไร เพราะไม่ได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ของเราจึงเป็นการมีชีวิตอยู่ตาม ตามสถานภาพ ตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่ชีวิตเรากำลังประสบอยู่ แต่นอกเหนือจากนั้นน่ะ การมีชีวิตของเราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งเหล่านี้เท่านั้น แต่เราในฐานะที่เป็นคริสตชนเป็นพิเศษนั้น พ่อบอกว่าเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะแสวงหาพระเจ้า เราอย่าบอกว่าแค่ฉันล้างบาป ฉันก็เป็นลูกพระแล้วจบ ไม่ใช่ แต่การแสวงหาพระเจ้าในชีวิตของเรานั้น ยังคงต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องกระทำตลอดชีวิตของเรา ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราจะแสวงหาพระเจ้า แต่ถ้าเราหายใจลดทิ้งไปวันๆ ไม่เคยคิดเรื่องพระเจ้า ไม่เคยคิดอะไรที่จะติดต่อสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า เพราะว่าเรากำลังตัดโอกาส เรากำลังทำให้โอกาสที่ดีที่มันควรจะมีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย มันหายไป ดังนั้นการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้สำหรับเราคริสตชนนั้นจึงต้องบวก บวกการแสวงหาพระเจ้าในชีวิตของเราเพิ่มเติมเข้าไป คริสตชนหลายคนไม่หยุดนิ่ง แม้ฉันจะเป็นคนศรัทธา แม้ฉันจะสวดอยู่แล้ว แต่ไม่หยุดนิ่งในการที่จะแสวงหาพระเจ้าต่อไป ไม่ยอมหยุดนิ่งที่จะกระทำความดีในชีวิตของเราต่อไป เพราะพระเจ้าเป็นวงแห่งความดี นี่จึงเป็นสิ่งที่พ่อบอกว่าอยากที่จะให้เราในค่ำคืนนี้นั้นได้ลองมองดูชีวิตของเรา ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ดี เรายังคงต้องแสวงหาสัจธรรม เราคงยังต้องแสวงหาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสามารถที่จะบรรลุ บรรลุ อาจจะไม่ได้ถึงกับนิพพานนะ แต่บรรลุถึงความเป็นจริง เข้าใจชีวิตที่แท้จริงของเราและยอมรับมัน นี่จึงเป็นเรื่องที่พ่อบอกว่าเราทุกคนนะไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ถูกบวกเข้ามานะ เราไม่ใช่แค่ เอ๊ะ แสวงหาเงินทอง แสวงหาบ้านช่องที่ดี ทรัพย์สินที่มีอยู่ แสวงหาสุขภาพที่ดี แต่ลืมแสวงหาพระเจ้าในชีวิตเรา ดังนั้นถ้าเรามัวแต่แสวงหาสิ่งที่ ที่มันเป็นของของโลกนี้ เราอย่าลืมสุดท้ายเวลาที่เราตาย ของทุกอย่างบนโลกนี้ของเราไม่ตามเราไป รถเบนซ์ที่เราอุตส่าห์ซื้อมา มันไม่ตามเราไป ได้ดีอย่างมากก็เผากงเต็กให้ใช่ไหมพ่อเคยไปงานศพของ คนที่เป็นจีนน่ะนะที่เป็นแซ่ๆทั้งหลายนะครับโอ้โหไปงานนี้พ่อบอกอลังการงานสร้างมากนะครับคอนโดสร้างอย่างหรูนะครับเจ็ดชั้น รถเบนซ์อย่างดีนะครับ อี ซี อะไรไม่รู้กี่ร้อยไม่รู้นะครับโทรศัพท์มือถือไม่รู้ไออะไรนะครับอันเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับเตรียมเผาให้แล้ว นั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแสวงหาที่เป็นของของโลกนี้ก็อยู่บนโลกนี้มันไม่ตามเราไป แต่ผู้ที่จะตามเราไปก็คือพระเจ้า ฉะนั้นโลกหน้าของเราเป็นโลกหน้าที่เราจะต้องอยู่ต่อหน้าพระเจ้า จะต้องไปตอบคำถามจากพระเจ้าว่าเอ๊ะฉันมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ฉันทำดีอะไรบ้างฉันได้ทำคุณประโยชน์อะไรบ้างฉันได้ใช้ชีวิตของฉันอย่างดีคุ้มค่ามากน้อยเพียงไหน นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในค่ำคืนนี้เป็นพิเศษว่าในการมีชีวิตอยู่ของเรานะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะอย่าลืมทรัพย์สินเงินทองเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเราก็จริงในการที่เราจะต้องจับจ่ายใช้สอยในการที่เราจะต้อง แสวงหาเพื่อให้ชีวิตเราดำรงอยู่แต่การแสวงหาพระเจ้าก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ไม่แพ้นะเราอย่าให้พระเจ้าอยู่ทีหลังแล้วก็เอ้ยเอาเงินขึ้นมาก่อนเอาทรัพย์สินเงินทองขึ้นมาก่อนเพราะว่าอย่างนั้นอาจจะไม่ดีนะครับเพราะว่าชีวิตสุดท้ายเราก็เอามันไปไม่ได้แต่พระเจ้า พระเจ้าจะไปไปรอเราในโลกหน้าด้วยซ้ำไปนะฉะนั้นก็ขอให้ทุกชีวิตของเราบนโลกนี้จะได้เป็นทุกชีวิตที่เราจะได้มุ่งแสวงหาพระเจ้ากับชีวิตของเราใครที่พบแล้วอย่าปล่อยให้พระเจ้าหลุดจากมือหลุดจากชีวิตเราแต่พยายามที่จะกอดพระองค์ไว้ในชีวิตของเราเสมอเพื่อชีวิตพระกับชีวิตของเราบนโลกนี้จะได้เป็นชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นชีวิตที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งเวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้วพระองค์จะได้ไปเตรียมรับไปรอเราและมอบรางวัลที่ดีให้กับชีวิตของเรา ขอพระผู้เป็นเจ้าจะได้ประทานพรสำหรับพี่น้องทุกๆคนในค่ำคืนนี้เป็นพิเศษ